ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนี่มาชม
ปริศนาธรรมหลวงปู่สวงที่เราจำลองไว้ที่วัดบ้านขยูงนะคะหลังจากที่เราไปขึ้นไปที่ศาลาไม้ขึ้นไปดูหุ่นขี้ผึ้งขึ้นไปดูลายมือหลวงปู่ลงมาเราจะพานักท่องเที่ยวหรือคนที่มาไหว้
ปริศนาธรรมหลวงปู่สวงนะครับ ครับ
หลวงปู่สวงที่นี่ทำปริศนาธรรมหลวงปู่ที่เราจำลองปริศนาธรรมแต่ละพื้นที่ที่หลวงปู่สวงเคยทำเอามาไว้ที่วัดบ้านขยูงนะคะ อย่างอันนี้ปริศนาธรรมอะไรคะเนี่ย
อันนี้ก็คือมัดสุ่มไก่
ปัดซุ้มไก่
ครับแต่ต้องเท้าความก่อนที่เราจะมาทำปริศนาตัวนี้ก็คือหลวงปู่เนี่ย หลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่าไก่ที่หลวงปู่จับมาก็คือหลวงปู่เนี่ยนั่งรถจากกรุงเทพไปจับไก่อยู่ที่ขอนแก่นพาลูกศิษย์ไปประมาณ 3-4 รถกระบะนี่แหละครับไปขอนแก่นไปจับไก่ป่ามาคู่นึงลูกศิษย์ก็เลยถามว่าจับมาทำไมหลวงปู่ หลวงปู่ก็เลยบอกว่าจับเอามาสอนศิษย์สอนหลานจากนั้นเสร็จก็เอามาปล่อยที่นี่ไก่ป่าคู่นั้นจากนั้นก็นี่ครับนี่ก็คือจะเป็นในส่วนของปริศนาตัวแรกซุ้มไก่เนี่ยโดยปกติแล้วเขาไว้ทำอะไรก็คือไว้ขังไก่ ไว้ขังไก่ไก่ประเภทไหนมั่งมีพ่อไก่แม่ไก่ลูกไก่แต่ของหลวงปู่หงายสุ่มไก่ขึ้นหมายความว่ายังไงก็คือหมายความว่าการหงายสุ่มขึ้นก็คือเป็นหน้าที่ของบุตรที่คอยก็คืออันนี้จะสอนเกี่ยวกับเรื่องความกตัญญูกตเวที
เปรียบเสมือน ค่ะ
นี่ก็คือหลวงปู่หงายสุ่มขึ้นหงายสุ่มขึ้นอย่างเดียวไม่ว่าไม้ไผ่ นี่ครับที่ว่าเป็นตัวสอดเข้ามาในสุ่มก็จะกลับหัวกลับหางกลับหัวกลับหางก็คือให้ลูกเนี่ยกลับมามองอะไรมองตรงนี้ครับนี่ก็คือฐานของครอบครัวเรามาจากอะไร เนี่ยครับหลวงปู่ก็เคยกลับหัวกลับหางให้ลูกเนี่ยกลับมามองว่าเนี่ยครับนี่คือฐาน นี่ครับฐานของครอบครัว ถ้าเรามาจากดินก็อย่าลืมความเป็นดินของเราถึงจะร่ำรวยจะ เจริญรุ่งเรืองแค่ไหนถ้าลืมพื้นฐานของตัวเองเนี่ยก็ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่ในการมองตรงนี้หลวงปู่ก็จะผูกเชือกไว้ครับนี่ครับผูกเชือกเอาไว้เชือกเอาไว้ทั้งหมด3ท่อน3ท่อนนี้ที่หลวงปู่ผูกไว้ก็คือ ไว้กับไม้ไผ่ลำแรกมีลำที่2ผูกกับต้นไม้แล้วก็ลำที่3นี่ก็คือสอนครับสอนก็คือเห็นไหมครับมันจะมีเชือก1 2 3ก็คือให้เรารักษาศีลก็หลวงปู่เรียกเชือกนี้ว่าศีล ก็คือ
อ๋อครับ
ในถึงเราจะทำหน้าที่ขนาดไหนมีความกตัญญูถ้าไม่อยู่ในศีล ก็ไม่ได้ อันนี้แล้วเข้ามาตรงนี้ครับเดินมาด้านหน้านิดนึงนะครับพอเรากลับมามองในส่วนของ ครอบครัวอะไรแล้วปั๊บนี่ก็คือหน้าที่ของบุตรบุตรลืมอะไรเนี่ยครับบุตรลืมการทำงาน คือมัวแต่ทำงานแต่ลืมทำบุญให้ตัวเอง ใครได้ปริศนานี้ต้องมาตักบาตรตักบาตรอะไรบ้างมีข้าวมีขนมนมเนยอะไรต่าง
คืออยู่บ้านก็ตักบาตรก็ได้คือตักบาตรบ้าง
ๆใช่ แต่หลักๆก็คือสอนละให้ทำให้ตัวเองด้วย
อย่างเงี้ยทำบุญบ้าง อืม
เมื่อทำให้ตัวเองเสร็จอย่าลืมครอบครัวอย่ามัวแต่ทำงานต่อให้คุณมีตังค์เป็น1 ล้านแต่คุณซื้อชีวิตคนในบ้านแค่1คนไม่ได้ สู้คนมีตังค์ร้อยเดียวแล้วคุณซื้อเนื้อย่างมากินในครอบครัวนี่คือสิ่งที่ ครอบครัวต้องการ ก็คือความเป็นครอบครัวความสุขนั่นเองนี่คือในส่วนของปริศนา
อืม
ตักบาตรสุ่มไก่
ค่ะ
อ๋อทางบาซุ้มไก่
มัน ครับนี่ก็จะมีนะนี่ก็คือแบบที่1อันนี้จะเป็นแบบที่2แบบที่2นู้นจะเป็นสีทิศแล้วก็จะมีสุ่มไก่ อันนี้ก็ ของปริศนาครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพาชมคร่าวๆเกริ่นคร่าวๆตรงนี้ก็คือปริศนาเสาเอกครับ
น้ำล้นนะคะไม่เป็นไรอ่ะ
เสาเอกอันนี้คือเนียงไมตรี คนละส่วนนะครับสองปริศนา ปริศนาเสาเอกก็คือสอนเกี่ยวกับคนที่เดี๋ยวนะครับ เสาเอกนี้ก็คือจะสอนในส่วนของคนเนี่ยที่เริ่มต้นของชีวิตใครที่ได้อันนี้ส่วนมากก็คือสร้างฐานชีวิตแต่คนที่ได้ก็คือนี่ครับจะสอนเกี่ยวว่า แบกภาระครับ แบกภาระทั้งสองข้างแต่หลวงปู่ก็เลยจะให้นี่ครับไม่ให้แบกเยอะ ก็จะแบกแค่ข้าว น้ำเนี่ยครับมีข้าวน้ำส่วนด้านนี้ก็จะเป็นข้าวเหมือนกันแล้วก็จะมีนิลก็คือหมายถึงว่าสมบัติของราชสาร
มี นินนะคะนิน
ก็คือหมายถึงว่าทุกคนที่ใฝ่หาแบกภาระก็คือแบกภาระเรื่อง เงิน เรื่องเกี่ยวกับการทำงานอะไรต่างๆ
การทำมาหากินนะคะนี่คือการแบกภาระของแต่ละคน
ใช่
ที่แบกภาระอยู่ทุกวันนี้
แต่คนที่ได้อันนี้คือหลวงปู่จะผูกเนี่ยครับนี่คือความหวังสูงสุดของแต่ละคนก็คือผูกด้วยนมข้นหวานครับ
โอ้
ทำไมหลวงปู่ต้องผูกนมข้นหวานนมข้นหวานก็คือเปรียบเทียบทางความเชื่อของอินเดียของอะไรต่างๆก็คือนมก็คือของสูงสุด
องค์สูงสุด
ใช่ก็คือของที่ดีที่สุดทุกคนเกิดมาก็ทุกคนต้องดื่มนมอันนี้คือหลวงปู่สอนคนจะเป็นร่มโพร่มไทรเป็นแกนหลักของบ้านก็คืออย่าลืมพ่อลืมแม่ก็เกี่ยวกับความกตัญญูเหมือนกัน แล้วหลวงปู่ก็ยังผูกตรงนี้ครับ นอกจากผูกนมปั๊บหลวงปู่ก็จะผูกกล่องไม้ไผ่ครับ กล่องไม้ไผ่กล่องป้อง สองป้องว่างๆเลยครับผูกไว้ด้านบนก็คือให้ยึดหลักการปล่อยวาง เมื่อถึงขีดสูงสุดแล้วให้ปล่อยวางด้วยอย่ายึดติด เนี่ยครับแล้วก็จะผูกตรงนี้นี่คือเป็นการสอนหลักๆแล้วจะสอนแต่เป้าหมายในปริศนาธรรมแต่ละตัวแต่ละตัวก็คือสอนเกี่ยวกับเรื่องความกตัญญูคือการคิดดีทำดีกตัญญูก็คืออยู่ในอะไรนะ
เหมือนที่อยู่ที่องค์พุทธประทานพรที่ว่ากำเนิดเจียคิดดีพูดดีทำดีวิธีการสอนที่นี่เราก็ใช้แนวคิดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างคือสอนเพื่อให้เขากลับไปได้ปฏิบัติค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่แค่เกิน
อันนี้แค่เกินนะ
แค่เกริ่นเฉยๆนะ
แต่คนที่ได้ปริศนาอะไรเราจะมีใบเซียมซีให้เขย่า
ครับ ก็จะมีต้องเสียงนะครับ
แล้วก็เป็นตัวเลขค่ะถ้าได้เลขหนึ่งก็จะอาจจะได้ตัวนี้ได้เลขสองอาจจะเซียมซีที่นี่
แล้วก็อาจจะมีนะครับขึ้นว่าวก็จะมีว่าวคู่ว่าวเดี่ยวนี่แหละครับนี่อันนี้ก็เป็นว่าวคู่
ขึ้นว่าวก็มี เนี่ยค่ะ ถ้าเราได้สมมติว่าได้เลขสามเป็นว่าวคู่คุณก็ต้องมาขึ้นว่าวคู่นะคะ
ก็เราก็จะสอนเอาหลักธรรมจากลายมือกับสิ่งที่หลวงปู่ทำเพราะสัญลักษณ์การขึ้นว่าวของหลวงปู่ก็คือ เป็นที่ระบุว่าถ้าว่าวขึ้นแล้วคือหลวงปู่ไม่ได้อยู่ณจุดนั้นแล้วแต่ที่ณตรงนี้คือหลวงปู่เคยอยู่แต่ว่าวก็จะสอนเหมือนกันแต่ส่วนมากถ้าว่าที่พวกผมเจอปริศนาจะมีอยู่สองปริศนาที่ว่า น่าจะเป็นปริศนาที่ดี มากๆก็คือที่ทำอยู่ที่ศาลาไม้ก็คือคนบาดเปล่าใช้มือเปล่า
มือวนคนบาดเปล่าซึ่งหลวงปู่สวงเคยให้พระรูปหนึ่งทำยงตรงหน้าองค์พุทธประธานพรนะคะนี่คือปริศนาธรรมอันหนึ่งที่นี่นะคะ
ที่นี่เลย
ถ้าใครได้เลขนี้พอเขย่าเซียมซีแล้วได้เลขนี้คุณจะได้ทำพอคุณทำเสร็จปุ๊บเราก็จะอธิบายให้ฟังนักท่องเที่ยวเขาก็จะสื่อกลับมาว่าเนี่ยชีวิตเขาแบบนั้นแบบนี้เราก็ช่วยเสริมเข้าไปเรื่องหลักธรรมเนี่ยค่ะ
แต่ภาพนี้ครับ
เขาก็จะได้อาจจะได้แบบ
แต่ว่าส่วนมากทุกคนก็ที่มาก็ทุกคนอยากได้นี้
คลาย ความทุกข์ความกังวลเขาได้
ไหนครับ
เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นปริศนาธรรมสูงสุด
ทีนี้ก็จะเป็นสูงสุดตอนนี้ก็คืออยู่ลำดับที่14ตอนนี้เรามีปริศนาธรรมทั้งหมดตอนนี้ที่เราเอามาเริ่มก็แค่14ปริศนาธรรมนี่คือปริศนาธรรมที่14 14นี่ก็คือบันได6ขั้น
บันไดหกขั้น
ค่ะ
ครับนี่ครับมีขั้นที่1 2 3 4อันนี้คือหลวงปู่ทำอยู่ที่จากการสอบถามจากมิเตียนะครับตาปันก็บอกว่าทำอยู่ที่กระท่อมสูงแล้วก็ทำอยู่ที่สารคาม
กระท่อมสูงมันจะบก
ครับ
มันจะบก
ครับเนี่ยครับก็จะมี6ขั้นก็คือคนที่ประสบความคนที่ได้เนี่ยส่วนมากตอนนี้ที่เราเจอกันก็คือคนที่พร้อมเนี่ยไม่ได้อยากได้อะไรแต่สิ่งที่อยากได้คือบำรุงศาสนาทนุบำรุงศาสนา
เคยทำ คือในกลุ่มของคนส่วนมากนะที่ได้แต่ว่าไม่ได้ว่าคนที่ว่าตั้งตัวไม่ได้แต่ว่าพูดกันส่วนมากเปอร์เซ็นต์ที่ได้คือคนที่เป็นแบบตั้งตัวได้แล้วอ่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะมักจะได้ปริศนาธรรมบันได6ขั้น
บันได 6ขั้น
ถ้าตีความหมายแบบย่อๆได้ไหมครับบันไดหกขั้น
บันได6ขั้นก็คือย่อๆจริงๆก็คือ
ย่อๆให้
คนจะประสบความสำเร็จมาถึงขั้นที่5นี่นะครับเริ่มมาจากฐานก็คือเริ่มมาด้วยความลำบาก เริ่มมาด้วยการ
ฐาน บันไดที่หนึ่ง
ต่อสู้
ที่หนึ่ง
แล้วทุกขั้นก็จะผูกเชือกหมดครับ
ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง
ก็คือคนที่อยู่ในศีลในธรรม ประสบความสำเร็จมาถึงขั้นที่5ขั้นที่5นี่ก็คือตอนตรงสมัยที่หลวงปู่มีชีวิตหลวงปู่ใช้ไก่เป็นๆครับ แต่เราไม่สามารถเอาไก่เป็นๆได้เราเลยใช้ไก่ตัวนี้
ครับ
คนที่มาถึงขั้นที่5ก็คือเป็นคนที่รู้ตื่น รู้กตัญญูแล้วครับนี่คือคนที่ได้ขั้นที่
รู้จักให้และรู้ให้เพราะว่ามีโพที่จะให้เยอะแยะมากมายอย่างเงี้ย
คือไก่ เพราะว่าไก่ที่หลวงปู่สอนคือมันรู้จักตื่นรู้กตัญญูรู้ทำมาหากินมักน้อยแล้วเมื่อคุณอิ่มตัวปั๊บคุณขึ้นมาที่บันไดขั้นที่6ก็คือฌานบารมีก็คือการใช้สติวิปัสสนากรรมฐานขึ้นมาถึงขั้นนี้นี่คือขั้นบนสุดของบันไดขั้นก็จะมีกระดาน2แผ่นครับของ
กระดานสองแผ่นโอ้ครับ
ด้านบนนี้นะครับก็จะมีM100มีนมมีน้ำมีผลไม้รากไม้ที่ดีที่สุดอยู่ชั้นบนสุดนี่ก็คือความประสบความสำเร็จของคน คนเราทุกคนหวังสูงสุดคืออะไรเนี่ยครับให้กินอิ่ม ให้มีเงินให้มีทอง แต่คนที่ได้นี่ก็คือเขามีพร้อมแล้ว สิ่งที่เขาอยากได้คือพวกผมจะสอนคือให้มองกลับไป มองกลับไปแต่ละขั้นกว่าเราจะมาถึงตรงนี้มันเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วเราจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนที่อยู่รอบข้างได้อย่างไรคือออยเตียนเมียนบานั่นแหละคือให้ทานที่หลวงปู่มักจะพูดเสมอว่าออยเตียนนั่นแหละ
ใช่ ครับ ให้รู้จักให้
ออยเตียนเมียนบาน
ค่ะ
ใช่แล้วจากนั้นก็
มองตัวเองแล้วมองลงค่ะ
เมื่ อรู้จักให้แล้วต่อไปก็ต้องออยเตียนซูดูก็คือให้ทานแล้วต้องมีความสุข ของที่นี่
ให้ทานด้วยใจตัวเองบริสุทธิ์อยากให้เนี่ยค่ะ
ครับ เพราะเวลาเราเข้ามาก็จะเริ่มตั้งแต่ประตูเข้ามาก็จะเจอซุ้มว่าวครับพวกผมก็จะพาตื่นไป เนี่ยครับเวลาพาเดินอะไรเสร็จเมื่อมาเจอสุ่มปั๊บตอนออกทุกคนจะไม่ค่อยสังเกตครับนะครับเราจะมีสุ่มไก่ที่ขังไว้ก็คือเป็นนัยยะว่าคนที่เข้ามาตอนนี้ยังไม่มีสติก็เปรียบเสมือนไก่ที่ขังไว้แต่พอคุณกลับไปก็คือเราก็จะหงายสุ่มก็จะมีตัวอย่างอยู่ตรงนี้ครับ
ได้ของดีมาก โอ้โห
อืม
ตามไปดู
มันมีปริศนาคว่ำสุ่มไก่
เยอะนะเยอะมาก
เนี่ยครับก็จะอยู่ทางด้านนี้
เดี๋ยวตามไปดู
ส่วนจุดนี้ก็คือจะเป็นจุดที่เราก่อไฟถ้าใครจับได้ปริศนาธรรม
ค่ะ
เปิดเพลงหลวงปู่สวยทำไม่สวยมาก
นี่นะครับแล้วทีนี้ก็คือสำหรับถ้าใครมาช่วงเย็นจะเป็นจุดที่ เช็คอิน ของการท่องเที่ยวตัวตามพอคือก็จะ
เนี่ยค่ะ
ถ่ายรูปตรงนี้ถ้าที่ถ่ายรูปแต่ต้องเป็นตอนเย็นๆครับ
จะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยค่ะ
จะสวย
เนี่ยครับจะสวยแล้วจะเห็นทั้งโบสถ์เห็นทั้งซุ้มที่ต้องมายืนอยู่ตรงกลางและใช้แบบกล้องมุมไกลเนี่ยครับจะได้ทั้งหมดเลยครับ
อืม
จะเป็นจุดเช็คอิน
ประตูว่าว
เก็บเราต้องลงมานิดนึงด้วยต้องตั้งแบบตรงนะครับก็จะเห็นทั้งหมดเลยครับมันจะเป็นจุดเช็คอินที่สวย ต้องถ่ายรูปให้ชัด นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวให้
นี่คือนะครับ
คุณวิไลเป็นพรีเซนเตอร์พอดีเลย
ค่ะ
ปกติแล้วเราต้องตั้งจะมีกล้องแบบซูมแบบ ขยายขึ้นนะครับถ้าจะเห็น ตอนเย็นๆแล้วก็ตรงนี้นะครับในส่วนตรงนี้ที่บอกว่าเนี่ยครับถ้าคุณเข้ามาตอนแรกคุณก็จะเนี่ยครับจะเห็นสุ่มตัวนี้คือเราขังไก่ไว้
คนที่ไปบรรยายกับหลวงพ่อมาอยู่ตรงนี้แหละ
เมื่อคุณไปเรียนรู้ด้านบนเพราะการท่องเที่ยวเราคือท่องเที่ยวอย่างมีสติใช้สติ ใช้ปัญญา เมื่อคุณได้ปัญญาปั๊บ ศีลสมาธิเนี่ยครับนี่คือตอนเข้าคุณโดนขังแต่พอคุณกลับเนี่ยครับเราจะหงายสุ่มตรงนี้ก็คือคุณมีความรู้แล้ว
อืม มาที่นี่ให้สังเกตสัญลักษณ์ทุกอย่างมีนัยยะหมด เราไม่ได้
ทุกร่องรอยครับ
เราทุกร่องรอยเราเสียบไว้หมดเราดึงไว้หมด
เนี่ยครับนี่ก็จะกลายเป็นสุ่มไก่
ทางไหนเหมือนเห็นที่เสา
อ่า จ้า
ที่ข้างๆนั่นไงก็มีไม้
แล้วถ้าเราเห็นตรงกำแพงเนี่ยค่ะ
ไปเลย ตัวนั้นไม้ไม้ไผ่เสียบคาไว้คือปัญญาเนี่ย
แต่ ส่วนมากคนไม่สังเกตนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยพออันเสร็จนี่จะเป็นจุดที่สรุปเพราะว่าเวลามาเที่ยวปั๊บพวกผมก็จะมาส่ง
อ่า อืม
ถ่ายรูปตรงนี้แล้วผมก็จะไปส่งรับของที่ระลึกก็จะอธิบายว่าพี่เห็นซุ้มไก่ไหม
จะ อืม
มีพวกผมได้ขังไก่เอาไว้เขาว่าอ๋อไม่ได้สังเกต
อ่า
เราก็อธิบายตรงนี้พออันเสร็จนี่ตอนนี้พี่เป็นไก่แบบนี้แล้วเพราะพี่ได้ขึ้นไปเรียนรู้กับคำว่ากำนึกเจียไปเรียนรู้เรื่องราวของหลวงปู่ให้รู้จักให้และต่างๆปั๊บแล้วพี่มาใช้ปัญญาโดยการทำปริศนาธรรมสุดท้ายพี่ก็ได้เป็นไก่
อืม อืม อืม
ไก่ตัวนี้ก็คือ
ไก่ที่รู้ตื่นเนาะ
ใช่
ไก่ที่รู้ตื่น
แล้วหงายไม่ได้หงายขึ้นแบบตรงๆเราหงายแบบนี้ก็คือคุณออกไปคุณก็จะมีโชคมีลาภนั่นเองคุณมีความรู้กอบโกยได้หมดครับ
อืม อืม
แล้วสัญลักษณ์ตรงนี้นอกจากนี้คือไก่มันกระพือปีกหมายความว่าเขาพร้อมที่จะไปบอกต่อก็เลยทำให้การท่องเที่ยวที่นี่ก็คือมาแล้วมาซ้ำพาคนมาอีก
สัญลักษณ์ของไก่คือรู้ตื่นรู้เบิกบานรู้จักทำมาหากินโดยสัมมาอาชีพ
แล้วก็ เสน่ห์ที่นี่หลักๆก็คือการบริการครับ
อืม
เราเน้นบริการโดยธรรมวิหารี
เราจะเป็นที่นี่จะมีธรรมวิหารีที่เป็นชาวบ้านที่รู้เรื่องหลวงปู่ที่เคยตามหลวงปู่ธรรมวิหารีที่เป็นจิตอาสาเหมือนพวกเรานะคะอยู่ 3-4 คนและต่อไปในอนาคตเราจะพัฒนาธรรมวิหารีหรือว่ามัคคุเทศก์เนี่ย เด็กน้อยหรือว่าคณะครูหรือว่าผู้นำให้เขามาเรียนรู้ตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะให้เขาจะได้รู้ว่าวัดเขาทำอะไรยังไง
แล้วก็แตกต่างเนี่ยครับหลังจากที่ออกไป
อืม
ทุกคนก็จะมีความสุข และพร้อมที่จะพา เป็นคนที่ได้โชคได้ลาภได้ทุกเรื่องราวของหลวงปู่
คือเอาง่ายๆเรารู้สึกว่าถ้าทุกคนออกจากวัดนี้แล้วเรามีความเชื่ออย่างศรัทธาในตัวของทุกคนในตัวบุคคลว่าทุกคนรู้ตื่น
อืม
ตื่นปัญญาตื่นสมาธิ อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรยังไงบ้างได้สงบสติได้สงบอารมณ์นะคะและที่สำคัญก็คือว่า
ที่ ในส่วนความกตัญญู
มีความกตัญญูด้วยนะคะกลับไป
เพราะว่าเราเน้นก็คือเราใช้คำว่ากำนึกเกียร์แต่ต้องให้ทุกคนมาท่องแค่มาเที่ยวทุกคนท่องไม่ได้แต่เราใช้กลยุทธ์ก็คือให้คิดดีแค่คุณขึ้นก็คือคุณคิดดีละคุณทำดีทำยังไงคุณลงมาข้างล่างคุณมากราบหลวงปู่คุณมาถวายดอกไม้นี่คือทำดีแล้วคุณมาเสี่ยงเซียมซีคือใช้ปัญญาคิดดีทำดีแล้วความกตัญญูกตัญญูคืออะไรบางคนมาได้กราบพ่อกราบแม่ นี่คือมนต์เสน่ห์เราใช้ขันธ์ห้าขันธ์แปด
บางทีเราจะให้เขามาด้วยกันครอบครัวเราจะให้ลูกกราบแม่ลูกกราบพ่อ
ที่เป็นขันครู บางทีสามีภรรยากราบด้วยกัน
สารภาพว่าตัวเองผิดถูกอะไรยังไงก็มี
แล้วผลสุดท้ายก็คือมันกลายเป็น
ภาพนี้แบบนี้มีค่ะ
องค์กรแห่งความรัก ความรัก ที่มันมีที่อื่นไม่มี
ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากมีอะไรไปฝากไหมครับ
ที่ ค่ะ
คนดู
ก็ เชิญนะคะหลังจากที่หมดปัญหาเรื่องโรคโควิดแล้วขอให้ทุกท่านลองมาเที่ยวลองมาสัมผัสที่นี่ดูนะคะที่นี่ มีประวัติศาสตร์มีเรื่องราวมีร่องรอยหลวงปู่สวงและมีหลักธรรมที่สำคัญตอนนี้เปิดประวัติศาสตร์ใหม่เรามีการถอดลายมือหลวงปู่สวงนะคะเราจะได้รู้ว่าหลวงปู่สวงสอนอะไรคิดอะไรสอนอะไรเราและเราสามารถเอาหลักธรรมนั้นไปปฏิบัติยังไงที่นี่ที่เดียววัดบ้านขยุงค่ะ
พูดไป มันไม่เห็นภาพถ้าอยากให้เห็นลองมาเหยียบสักหนึ่งก้าวมาสัมผัส
ที่
กับที่นี่
เดินเยียงมาทางนี้เดินทาง
มะว่านพยูงจะรู้กับการท่องเที่ยวแบบใหม่ที่ไม่เหมือนที่อื่น
มาทางนี้
บ้านพยุงภาษาเขมรแปลว่าอะไร
กระยุง
สกกระยุง
กระยุง
จ้ะ
กระยุงไอ้ที่
สรักกระยุง
พยุงหมายถึงไม้พยุง
ไม้
ไม้
ไม้พยุงที่
พยูง
พยุง
แพงๆนะ
ค่ะไม้พยุงที่นี่แพงมากค่ะ
แพงมากนะ
แพงค่ะแพงมาก แพงเป็นหมื่นๆเหมือนหลวงปู่ว่าเลยนะคะนับไม่ถ้วนแพงด้วยความศรัทธาแพงด้วยปัญญาและบารมีทุกคนมาที่นี่ทุกคนได้หมดได้ทั้งคนให้ได้ทั้งคนรับก็คือความสุขนั่นเองค่ะความสุขไม่มีขายนะถ้าอยากได้เราต้องมาร่วมกันสร้างและเราจะเจอที่นี่เลย
ลอง ลอง มา ต้องมาครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นะคะ
มีที่นี่ที่เดียว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ